ทางนี้เป็นทางที่เจียนไม่อยากทำที่สุดเพราะเจียนไม่ค่อยชอบเพราะมันเจ็บมากเลยนะครับ ก็โชคดีนะครับที่รู้ก่อนนะครับ เพราะว่าธรรมชาติเนี่ยถ้าหากว่าปวดหัวเข่าเจ็บหัวเข่าแสดงว่าองค์รวมเราเสียไปหมดแล้วนะครับ ธรรมชาติมันจะล็อกไม่ให้เราเดินแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าตั้งแต่ย่อขยุยนะครับ ท้องเรียกกระสวยกระสือพังหมดแล้วนะครับ เหลือย่อขยุยไว้ก็เพียงแค่เอาไว้เขาเรียกว่า เอาไว้หายจุยอะครับ แต่มันจะไม่ให้ร่างกายเราเดินแล้ว เพราะว่าไอตัวของหุ้มกระดูกอะครับ มันสะสมหนักมากเรียบร้อยผสมหนักมากเรียบร้อยเนี่ย มันก็สกัดกั้นไฟเฟนะครับ ไม่ให้เดินทาง เพราะฉะนั้นเรามีวิธีที่ง่ายที่สุดก่อน ตัวนี้เป็นทางแรกนะครับ ก็คือเอาสากกระเบือมาเลยครับ แล้วก็ใช้น้ำหนักตัวเราอะครับ พุ่งเข้าหาสากกระเบือให้เจอเจ็บ เจ็บสิปุ๊บสะกิดเจ็บ แล้วก็ถอนออกแล้วพักหายจุย ทางนี้เหงื่อจะแตชมาก หายใจจะโล่งมากนะครับ ค่อยๆกดไปเรื่อยๆ หาเจ็บให้เจอสะกิดเจ็บ หาเจ็บให้เจอสะกิดเจ็บ เอ๊ะ ปวดเข่าเจ็บเข่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับท้อง เราต้องเคลียร์กระสวยกระสือก่อนนะครับ พอเคลียร์กระสวยกระสือได้จริงๆแล้วอ่ะการใช้ ทางแรกก่อนเริ่มต้นเนี่ย อันนี้เจนก็ไม่อยากจะสนับสนุนแต่ว่า เนื่องจากว่า มันไม่มีทางเลือกอื่น แล้วจะไปทำเจนก็มองว่าทางอื่นเนี่ยมันจะยากเกินไป ก็ฉะนั้นก็เอาน้ำหนักตัวเราครับ ทับความเจ็บของเรา แล้วแทงเข้าไปสะกิดสะกิดแล้วเนี่ยหายใจนะครับ หายใจให้ย่อขยุยมันทันทำงานนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะคลายนะครับ เพราะว่าเราต้องการให้ไฟเฟ้เนี่ยมันวิ่งผ่านช่วงนี้ก่อน เพราะว่าจุดที่ติดล็อกที่มันไปถึงเข่าก็นี่แหละครับ มันไม่เดินทางนั่นเองนะครับ แล้วย่อขยายเนี่ยก็ไปไม่ถึงแล้วนะครับนี่ เจนก็ไม่ชอบนะครับ เจนก็เจ็บนะทางนี้นะครับ แต่ว่าเจนก็ต้องทำแล้วก็ถือซะว่าต้องขอบพระคุณคนที่ทุกท่านที่ส่งการบ้านมามันทำให้เจนจะสุขภาพดีตามไปด้วยนะครับ เจนไม่ได้ออกกำลังกายนะครับพวกนี้มันเป็นทางธรรมชาตินะครับ ออกกำลังกายเจนเรียกว่าออกกำลังไปนะครับ นี่เห็นไหมฮะค่อยทำเนี่ยเจนมายืนพุยเนี่ยโหเหงื่อแตกเลยครับ